สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ของเราที่นี่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอนันต์ครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ หนึ่งร้อย บาท คุณชาตรี หนึ่งร้อย บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณตรี สามสิบห้า บาท คุณสมปอง หนึ่งร้อย บาท คุณพิมล ห้าสิบห้า บาท คุณเทียนชัย ห้าสิบ บาท คุณมังกร ห้าสิบสอง บาท คุณปราณี ห้าสิบ บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท คุณบัณฑิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และคุณเกษมสรร สี่สิบแปด บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลงานจากประเทศญี่ปุ่นที่เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้ครับกับ Doraemon Nobita's Art World Tales เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายโตโฮกับเรื่องราวการผจญภัยในโลกแห่งภาพวาดของโดราเอมอนโนบิตะและเพื่อนๆโดราเอมอนในภาคนี้เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างแล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเก้าจุดหก ล้านเหรียญครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้ครับกับ Good Boy มะหมาเห็นผีภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Independent Film กับเรื่องราวของเจ้าสุนัขที่ต้องต่อสู้กับความสยองขวัญเหนือธรรมชาติเพื่อปกป้องเจ้าของของมันโดย Good Boy เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่จุดแปด ล้านเหรียญครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราครับกับ The Smashing Machine ตำนานเครื่องจักรสังเวียนเดือดภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของดเวย์น จอห์นสันเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากชีวิตจริงของมาร์คเคอร์นะครับอดีตยอดนักสู้ mma ที่เคยได้แชมป์ ยู เอฟ ซี มาแล้วครับโดย The Smashing Machine เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สิบสามจุดสอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับสำหรับผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของ The Rock ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันครับกับ Gabby's Dollhouse The Movie บ้านตุ๊กตาของ Gabby ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้แฟนตาซีจากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากซีรีส์ยอดนิยมของทาง Netflix ครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยเพื่อกอบกู้บ้านตุ๊กตา โดย Gabby Dollhouse เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ใช้ทุนสร้างไป สามสิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หกสิบสี่ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ รายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนอยู่ครับ Cat โฟร์เค ศูนย์รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม ดูคลิปลื่นไหลไม่มีสะดุด ความบันเทิงที่เลือกได้ในแบบของคุณ การันตีเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Cat โฟร์เค กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของ Leonardo DiCaprio กับเรื่องราวของกลุ่มอดีตนักปฏิวัติที่ต้องกลับมาร่วมมือกันทำภารกิจอีกครั้ง โดย One Battle After Another เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญ ก็หลังจากที่เข้าฉายไปประมาณ สาม สัปดาห์ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านครึ่งทางที่จะคุ้มทุนมาได้แล้วเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Strangers Chapter ทู อำมหิตฆ่าไม่เลิก การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Lionsgate กับเรื่องราวของฆาตกรหน้ากากที่ยังตามฆ่าไม่เลิก โดย The Stranger Chapter ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ใช้ทุนสร้างไป แปดจุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้จะทำรายได้ไปไม่เยอะครับ แต่ก็เป็นหนังทุนต่ำฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะคุ้มทุนเต็มทีแล้วครับ ไปต่อกันที่อนิเมะเรื่องนี้ครับกับ Chainsaw Man The Movie Reze Arc เรื่องราวของ Reze ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นจากค่ายแมปป้าประเทศญี่ปุ่นที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวการต่อสู้ของนักล่าปีศาจผู้ได้รับพลังวิเศษ โดย Chainsaw Man เข้าฉายในญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนแล้วนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ กับ A Big Bold Beautiful Journey ขับตรงไปเล็กน้อยบนถนนแห่งรักเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเรท อาร์ จากค่าย Sony Pictures นะครับเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยจินตนาการของคนแปลกหน้าสองคนที่ต้องออกเดินทางผจญภัยร่วมกัน โดย A Big Bold Beautiful Journey เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ ยี่สิ สิบจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสการตอบรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเป็นเพราะอะไรยังไงก็ลองไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองนะครับจะเข้าฉายบ้านเรา สิบหก ตุลาคมนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่นะครับกับ The Long Walk เกมเดินมรณะภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Lionsgate กับเรื่องราวของการแข่งขันเดินมาราธอนที่ใครแพ้จะต้องตายโดย The Long Walk เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนครับใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเก้าจุดหก ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับกับ The Roses กุหลาบภาพยนตร์แนวดราม่าคอมเมดี้จากค่าย Searchlight Picture กับเรื่องราวของความทะเยอทะยานอยากเอาชนะที่กำลังจะทำลายชีวิตครอบครัวโดย The Roses เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมใช้ทุนสร้างไป สามสิบจุดหก ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเก้าจุดหก ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หกสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับซึ่งดูแล้วมีโอกาสขาดทุนสูงมากๆครับเพราะว่ารายได้แทบจะไม่ขยับแล้วตอนนี้สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่เพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ the Bad Guys ทู วายร้ายพันดี สอง การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures กับเรื่องราวของวายร้ายที่พยายามจะเกษียณแต่ต้องทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จโดย The Bad Guys ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้มาแรงเอาช่วงหลังนะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้กำไรไปแล้วแถมสัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้ถึงประมาณ ห้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Infinity Castle ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Aniplex ที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวของการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างนักล่าและอสูร โดย Demon Slayer ในภาคนี้เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญนะว่าแล้วนะฮะ ว่ารายได้มันผิดมาหลายสัปดาห์แล้วครับไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมรายได้สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญและทำไมสัปดาห์นี้ถึงลดลงฮะเพราะว่าตัวเลขรายได้มันผิดมาตั้งแต่ สาม สัปดาห์ก่อนแล้วครับในคลิปอัปเดตรายได้หนังวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับทาง Box Office Mojo เนี่ยรายงานว่า Demon Slayer ในภาคนี้ มีรายได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งผมไปเช็คในรายละเอียดที่มาของรายได้แล้วปรากฏว่ามันผิดนะฮะ ผมก็เลย รายงานรายได้ที่ถูกต้องไปว่าสัปดาห์นั้น Demon Slayer มีรายได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดแปด ล้านเหรียญครับ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่าผมรายงานรายได้ผิดนะครับ สัปดาห์ต่อๆมาผมก็เลยตามน้ำนะฮะ ขี้เกียจโดนบ่น ตัวเลขเขามาไงผมก็รายงานไปตามนั้นครับ แต่ในสัปดาห์นี้เป็นตัวเลขที่ถูกแก้ไขถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตมีรายได้อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญติดอยู่ในอันดับที่ ห้า ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในขณะนี้ครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ The Conjuring Last Rites คนเรียกผีพิธีกรรมครั้งสุดท้าย The Conjuring ภาคสุดท้ายครับ ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับอีกหนึ่งคดีสุดสยองของเอ็ดและลอเรน โดย The Conjuring ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญ ก็เป็น The Conjuring ภาคที่ทำรายได้สูงที่สุดในแฟรนไชส์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ สิบ กว่าล้านเหรียญครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในสัปดาห์นี้นะครับกับ Tron Ares ภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัยจากค่ายดิสนีย์เรื่องราวของโปรแกรมอัจฉริยะที่ถูกส่งตัวมาจากโลกดิจิตอลเพื่อทำภารกิจสุดท้ายโดย Tron Ares เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญนู่นครับถึงจะคุ้มทุน ก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวน้อยเกินคาดครับสำหรับหนังฟอร์มยักษ์จากค่ายดิสนีย์เรื่องนี้ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ หนังไทยในช่วงนี้มีทำรายได้อยู่เรื่องเดียวเดียวๆเลยครับ นั่นก็คือธี่หยดสาม ภาพยนตร์แนวแอคชั่นฮอเรอร์ผจญภัยจากค่าย M Studio และช่อง สาม ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สามร้อย ล้านบาท ทำสถิติกลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงที่สุดในปีนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งสถิติรายได้ของธี่หยดเนี่ยในภาคแรกทำไป ห้าร้อยสอง ล้านบาท ส่วนภาคสองเนี่ยกวาดรายได้ไปมากถึง แปดร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยครับว่าธี่หยดสามจะทำลายสถิติรายได้ของภาคสองได้หรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆก็คือประกาศสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสมิงเขาขวางภาพยนตร์ prequel จากจักรวาลธี่หยดครับที่จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของยักษ์และจ่าประพันธ์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนธี่หยดภาคแรกนะครับ ซึ่งสมิงเขาขวางมีกำหนดฉายในวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับก็เรียกว่าสร้างออกมาให้ดูกันปีต่อปีกันเลยครับ แฟนๆก็รออุดหนุนกันแล้วกันครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
FILM twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง